เมื่อความหวังที่จะได้ตัวชำนาญคืนกลับมาถอยห่างออกไป ขุนไกรอัครเดชจึงต้องหันมาใช้วิธียิงนกนัดเดียวแล้วได้นกสองตัวคือการแลกอิสรภาพของชำนาญกับเอกสารรหัสสิงห์ผงาดฉบับนั้นและในขณะเดียวกันก็ใช้มันเป็นบันไดไต่มันขึ้นไปสู่จอมบงการของอั้งยี่คณะนี้คมกฤษสรพันธ์เสนอแผนการต่อรองผู้บังคับการสันติบาลในเช้าวันรุ่งขึ้นพร้อมรายงานผลการทลายคลังอาวุธในโรงงานทำขนมปัง คุณคิดว่าละครฉากนี้จะตบตาพวกมันได้เหรอ ท่านถอดแว่นตาวางไว้บนโต๊ะแล้วเงยหน้าจากแฟ้มบันทึกสันติบาลหนุ่มถอนใจก่อนตอบ ผมจะพยายามสุดความสามารถครับ รองผู้บังคับการพยักหน้าช้าๆ ถ้าเป็นไปตามแผนก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าพลาดคุณตายไม่มีทางเลือกอย่างอื่นนี่ครับเสี่ยงหน่อยนะท่านกล่าวออกมาลอยๆผมเต็มใจทำครับ รองผู้การดึงลิ้นชักตู้เก็บเอกสารแล้วเปิดแฟ้มหยิบกระดาษสีชมพูออกมาอ่านตัวเลขรหัสซึ่งปรากฏบนกระดาษแผ่นนั้นคมกริชหัวใจเต้นแรงเมื่อเห็นรูปสิงห์ผงาดในวงกลมอย่างชัดเจน มันอยากได้คืนไปทำไมผมยังคิดไม่ออกเลยท่านส่ายหน้าเราอาจจะรู้เมื่อส่วนใดส่วนหนึ่งตกอยู่ในมือพวกมันครับก็ขึ้นอยู่กับปฏิภาณและความรอบคอบของคนคนเดียว ท่านคงหมายถึงคุณไกลใช่ ผมรับรองคนของเราเหนือกว่าแน่ครับ คมกริชมองตามมือรองผู้การสันติบาลขณะเอื้อมไปหยิบกรรไกรบนโต๊ะเอามาตัดเอกสารฉบับนั้นตามมุมด้านทะแยงมุมออกเป็นสองส่วนแล้วถาม ใกล้จะเอาตัวคุณไปขังไว้ไหนบ้านหลังหนึ่งในตรอกพิกุลครับทำแผนที่ไว้ด้วยนะเพื่อความไม่ประมาทผมพาคุณกำจัดไปดูแล้วครับงั้นเหรอใช้ได้จะลงมือเมื่อไหร่เร็วที่สุดครับ ท่านนิ่งคิดอะไรอยู่ครู่หนึ่งก่อนส่งเอกสารส่วนหนึ่งให้คมกริชพร้อมทั้งกำชับ ถ้าพวกมันจับได้ว่าเป็นแผนลวงต้องหาวิธีเอาตัวรอดให้ได้ผมรับผิดชอบทุกอย่าง คมกริชทำความเคารพก่อนออกจากห้องทันทีที่ประตูปิดสนิทรองผู้การหมุนโทรศัพท์ต่อไปยังร้อยตำรวจเอกกำจัดกุญชรและสั่งงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้รัดกุมยิ่งขึ้น แผนขั้นต้นเริ่มขึ้นแล้วในตอนค่ำวันเดียวกันรถเก๋งขนาดกลางสีน้ำเงินเข้มคันหนึ่งพาชาย4คนเลี้ยวเข้าตรอกพิกุลช้าๆเตรียมตัวหนึ่งในจำนวนนั้นกระซิบบอกคนนั่งกลางซึ่งสวมถุงคลุมหน้าสีดำเหมือนไอ้โมงแต่ไม่ได้เจาะรูลูกตากูปวดท้องขี้ไอ้โมงบอกเฮ้ยอย่าล้อเล่นนะเสียพิธีหมดจริงๆนี่ว่าอีกสักชั่วโมงทนไหวไหมลองดูเว้ย กล่าวจบก็ฟุบหน้าลงบนตักของอีกคนที่นั่งอยู่ทางด้านซ้ายทำเหมือนว่าบอบช้ำจากการต่อสู้มาหยกๆแสงไฟหน้ารถจับนิ่งที่หน้าประตูบานใหญ่เมื่อคนขับกดแตรสัญญาณสั้นยาวอยู่ครู่ประตูก็เปิดออกรถเคลื่อนเข้าไปในโรงเก็บ เสียงหัวเราะดังกึกก้องตรงบันไดทางขึ้นห้องรับแขกขณะที่ขุนไกรลากไอ้โม่งลงจากรถ ถึงตายไหมวะ เกือบยังมือไม่อยู่เฮีย ไอ้จุนก้าวลงมาช่วยพยุงอีกแรงกว่าจะเอาตัวไอ้โม่งเข้าไปนอนแผ่หลากลางห้องรับแขกได้ก็ทุลักทุเลเต็มทน ถอดถุงคลุมหน้าออก เสี่ยตงสั่งไอ้โฮกกระชากแรงๆภาพที่ปรากฏต่อสายตาทุกคนที่อยู่ในที่นั้นคือใบหน้าสันติบาลหนุ่มคมกริชสรพันธ์มีรอยฟกช้ำบวมปูดหลายแห่งไกลบอกตัวเองว่าละครฉากแรกแสดงได้แนบเนียนยังไม่เคอะเขิน เอาตัวมาจากไหน เขาถามอีกกำลังก้าวลงจากรถหน้าสีดานนะครับ เก่งมากปลุกมันให้มันลุกมันเจรจา ไกลเดินไปเปิดตู้เย็นหยิบขวดน้ำมาเทราดลงบนใบหน้าคมกริชคมกริชค่อยๆเปิดเปลือกตาแล้วลุกขึ้นนั่งมองรอบๆทุกคนเงียบกริบมีแต่เสียงเครื่องปรับอากาศดังเบาๆสายตาเขาหยุดนิ่งอยู่ที่ขุนไกลอัครเดชา ไอ้สัตว์คมกริชขบเคี้ยวเคี้ยวฟันคำรามลั่นเขา action เหมือนกำลังแสดงหนัง <laughs> สวัสดีครับท่านสารวัตร มึงเป็นใคร ผู้ที่ต้องการพบสารวัตรอย่างมิตรครับแต่การกระทำของมึงไม่ใช่อย่างนั้น เสี่ยตงโค้งให้อย่างงาม ขอโทษที่รุนแรงไปหน่อยหวังว่าคงให้อภัย คมกริชจ้องหน้าไกลราวจะกินเลือดกินเนื้อ อยากพบกูทำไมเรื่องเล็กนิดเดียวถ้าสารวัตรร่วมมือกับพวกผมไกลเอ่ยออกมาบ้าง เอาเอกสารสิงห์พญายมฉบับนั้นมา เสี่ยตงเสริมสันติบาลหนุ่มแกล้งทำเป็นสะดุ้งก่อนตอบ เรื่องอะไรกูไม่รู้ หน้าเสี่ยตงที่กำลังยิ้มอยู่เปลี่ยนเป็นบึ้งอย่างฉับพลัน มึงอยากเจ็บตัวใช่ไหมไอ้พวกขายชาติ เท้าหุ้มเกือกเบอร์ 43 ของขุนไกลตวัดออกมาอย่างรวดเร็วจับเปาะเข้าที่หน้าคมกริชจนหงายหลังกระแทกผนังห้อง action ตอนนี้นิ่มนวลละมุนละไมซะจนไม่มีใครรู้ว่าเตะจริงหรือเตะเล่นไกลสืบเท้าเข้าไปจิกผมด้วยมือซ้ายแล้วตบด้วยกำปั้นขวา3ทีซ้อนสารวัตรหนุ่มฟุบหน้าลงกับผืนไกลยกเท้าเตรียมกระทืบซ้ำเฮ้ยอย่าเสี่ยตงห้าม กูไม่ได้ต้องการให้ถึงตายก็เสี่ยต้องการให้มันพูดใช่วิธีอื่นไม่มีหรอวะ เขายักคิ้วแผลบขณะกระตุกรีวอลเวอร์จากเอวมาเปิดลูกโม่เทกระสุนทั้ง6นัดลงบนพื้นแล้วก้มลงหยิบใส่กลับคืนเพียงนัดเดียว เขายิงไปที่ร่างนั้นคมกริชตาลุกโพลงด้วยความหวาดกลัวเสี่ยตงหัวร่อล่า <laughs> กลัวตายเหมือนกันเลยครับท่านสารวัตร ขุนไกลง้างนกครึ่งเดียวแล้วหมุนลูกโม่หลายรอบก่อนจะเหนี่ยวไกอีกครั้ง สองแล้วนะถ้ายังไม่พูดให้มันยิงต่อไป เสี่ยตงสั่งเสียงลูกโม่หมุนดังแกรกทำลายประสาททุกคนอย่างแรงคมกริชเหงื่อแตกเต็มหน้าถอยหนีไปยังมุมห้องไกลวาดปืนตาม อย่าอย่าอย่ายิงสารวัตรสันติบาลร้องลั่นไกลเบนลำกล้องผลล่างแล้วเหนี่ยวไก ประกายไฟแลบออกจากปากกระบอกพร้อมควันตลบห้องแต่จะมีใครสักคนสังเกตก็หาไม่ว่ากระสุนนัดนั้นหัวมันเป็นไม้ก๊อกทาสี ดวงสารวัตรยังดีอยู่ เสี่ยตงพูดอีก เราจะเปิดการเจรจาได้หรือยัง คมกริชพยักหน้า ขออัวเข้าส้วมก่อน ไกลซ่อนยิ้มไว้ในใบหน้าขณะไอ้ยักษ์ใหญ่โฮหิ้วปีกคมกริชไปยังห้องใต้บันไดแล้วยืนกอดอกเฝ้าอยู่หน้าห้อง เสี่ยตงหันมาปรึกษา ถ้ามันต่อรองขอให้ปล่อยตัวไม่ได้เอกสารมาแล้วเอาไง รับปากเลยเสี่ย ปล่อยมันจริงๆเหรอวะ ผมขีดชื่อคมกริชออกจากบัญชีมนุษย์เรียบร้อยแล้ว เสี่ยตงยื่นมือมาให้จับ มันต้องอย่างนี้ถึงจะคบกันได้ แต่ผมขอแลกเปลี่ยนอะไรสักอย่าง ว่ามา อิสรภาพของชำนาญ สิ่งร้ายหงายหลังพิงพนักเก้าอี้พร้อมหรี่ตา เฮ้ย นี่คำขอร้องของใคร ผมทนโสภาพันธ์อ้อนวอนไม่ไหวแล้ว กูสั่งแล้วไงไม่ให้ติดต่อกัน สายเกินไปแล้วเธอเป็นเมียผมแล้วครับ ฮะ ผมไม่ได้พูดเล่น เสี่ยตงนิ่งอึ้งอยู่ครู่ เรื่องนี้เอาไว้พูดกันเมื่อได้เอกสารแล้ว หวังว่าผมคงไม่ถูกหักหลังนะ อย่าพูดคำนี้ให้กูได้ยินอีกนะ การสนทนาต้องหยุดชะงักเมื่อคมกริชเดินรูดซิปออกมาจากห้องน้ำเสี่ยตงขยับเก้าอี้ให้นั่งแล้วรินวิสกี้ใส่ถ้วยพร้อมพูด สิงห์พญายมขอต้อนรับมิตรหน้าใหม่ด้วยความยินดี คมกริชกระดกเหล้าลงคอจนเกลี้ยงด้วยความกระหายจริงๆไม่ได้แกล้งทำก่อนอื่นเราควรตกลงกันให้เรียบร้อยสารวัตรต้องการอะไรครับ เอกสารฉบับนั้นไม่ได้อยู่ที่อัวเสี่ยตงหรี่ตายกมือลูบคาง แล้วมันอยู่ที่ใครอัวต้องไปเอาด้วยตัวเอง คนของผมมีขอให้รู้อยู่ที่ไหนเท่านั้นนอกจากนรกและสวรรค์ทำไมไม่ไว้ใจอัวเหรอผมไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นแต่เพื่อความปลอดภัยของชีวิตสารวัตรเองผมจำเป็นต้องขอร้องให้สารวัตรพักที่นี่ไปก่อนจนกว่าเอกสารจะถึงมือผม หมายความว่าจะปล่อยตัวอัวเมื่อได้เอกสาร สิงหน้าโยกยิ้มเราก้มหัวให้ ผมเลี้ยงสารวัตรจนแก่ตายไม่ได้นะคมกริชทำเป็นนิ่งตึกตองอยู่ครู่ก่อนตัดสินใจพูดออกมา รองผู้การสันติบาลเก็บไว้ในห้องทำงานท่านเสี่ยตงชะโงกหน้าเข้ามาใกล้เราพูดเสียงเบาลง เก็บไว้ตรงไหนครับตู้เอกสารด้านซ้ายมือเขาหันไปทางขุนไกลได้ยินหรือยัง ขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตู้ใบนั้น ก็เป็นตู้เหล็ก4ลิ้นชักมีกุญแจเป็นปุ่มกดอยู่ทางด้านขวาของปุ่มบนเป็นตู้ธรรมดานี่แหละ ห้องทำงานของท่านอยู่ชั้นบนกอง2ใช่ไหมครับไกลเล่นตามบทคมกริชพยักหน้าเขาถามต่อตอนกลางคืนมีตำรวจเฝ้ากี่คนจ่าเวรคนเดียวมีนายตำรวจตรวจยามทุกคืนไหมครับมียศชั้นไหนตั้งแต่ร้อยตรีถึงร้อยเอก คุณไกลเงยหน้ามองเพดานทำเป็นใช้ความคิดก่อนซักต่อ ขอทราบรถที่ใช้ตรวจก็รถยนต์ส่วนตัวธรรมดานี่แหละการเข้าประตูใหญ่ต้องผ่านกองรักษาการแต่ไม่มีสัญญาณผ่านท่านรองผู้การเคยทำงานกลางคืนไหมนานๆครั้งสารวัตรหายไปหลายวันทั้งกองไม่สงสัยเหรอหัวออกต่างจังหวัดบ่อยนะคงใจรถมัสแตงให้ผม สันติบาลหนุ่มทำลังเลล้วงมือในกระเป๋ากางเกงแล้วชะงักอยู่แค่นั้นจนไกลต้องเตือนเอานะรับรองจะรักษาให้ดีที่สุด เสี่ยตงลุกขึ้นยืนพร้อมพูด โปรดทำตัวให้เหมือนอยู่ในบ้านสารวัตรเองคนของผมจะเฝ้ารับใช้อย่างใกล้ชิดแต่ขออย่างเดียวอย่าก้าวลงจากบันไดเป็นอันขาด ก้าวจบก็พยักหน้าเรียกยักษ์ใหญ่โฮให้เดินตามออกจากห้องไป ชายหนุ่มรูปร่างดีหุ่นเท่เป็นบ้าก้าวลงจากรถอเมริกันราคาแพงตรงหน้าสีดาไนท์คลับเรารีบเดินอ้อมมาเปิดประตูให้หญิงสาวที่มาด้วย คืนนี้คุณนิดสวยเป็นพิเศษเขาส่งตาเจ้าชู้ให้จันทราสรพันธ์ค้อนอย่างงาม3 ครั้งแล้วนะคะที่สมบัติพูดอย่างนี้ <laughs> ผมชมได้ทั้งวันถ้าคุณนิดไม่เบื่อเอ๊ะนั่นรถพิกฤตสมบัติคูตระกูลหันควับไปทางขวามัสแตงสีน้ำเงินเข้มคันนั้นจอดห่างออกไปเกือบเสาไฟฟ้า ประเดี๋ยวคงจะเอกันบนฟลอร์เธอเม้มริมฝีปากไม่น่าเชื่อพี่กฤตจะมาที่นี่เพราะอะไรครับเขาไม่ชอบเต้นรำค่ะก็คงมีใครสักคนลากตัวมามั้งครับ ขยับจะออกเดินพอดีมีชายอีกคนลงมาจากแท็กซี่ปราดไปที่มัสแตงแล้วล้วงกุญแจออกมาไขประตู นั่นใครกันนะสมบัติถามไม่รู้จักค่ะลูกน้องสารวัตรใช่ไหมเป็นไปไม่ได้พี่กฤตไม่ยอมให้ใครขับรถคันนี้เป็นอันขาดแม้กระทั่งคุณนิดเหรอเธอพยักหน้าทำยังไงดีคะผมแสดงเองคุณรออยู่นี่ ก้าวจบก็สาวเท้ายาวๆไปหาบุรุษลึกลับที่กำลังก้มหน้าก้มตาไขกุญแจง่วนอยู่ ทำอะไรน้องชายไอ้บีสะดุ้งเฮือกรีบระงับความตื่นเต้นแล้วมองดูคนถามตั้งแต่หัวตลอดตีน จะกลับบ้านสิครับถามทำไมคุณพี่ รถลือเหรอเอาบ้าพูดอย่างนี้ดูถูกกันนี่วะมันเปิดประตูเข้าไปนั่งประจำที่คนขับแต่เพราะติดคุกซะนานจนไม่เคยแตะต้องรถยี่ห้อนี้มาก่อนไอ้บีจึงไม่รู้ว่าสวิตช์กุญแจอยู่ที่ไหนมันเกาหัวแกลกขณะก้มลงหาสมบัติหัวล่อกาก <laughs> อยู่ตรงนี้ ขอบใจเสีย เสียงดังบึกเมื่อนักคาราเต้จากมาเลเซียฟาดท่อนแขนลงบนก้านคอไอ้บีจนฟุบหน้าลงกับพวงมาลัยแล้วกลคลอกใกล้อาการตรีทูตเต็มทีจันทรารีบเดินเข้ามาสมทบขโมยเหรอคะยังไม่รู้คุณจำพวงกุญแจได้ไหมเธอพยักหน้าสมบัติดึงออกจากสวิตช์แล้วส่งให้ใช่ค่ะเครื่องหมายเจมส์บอนด์007ฉันให้พี่กฤษเมื่อวันเกิดนี้เอง อ้าวงั้นไม่ใช่ขโมยธรรมดาสิ่งพยายมจันทราอุทานสมบัติเหลียวควับ คุณรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอฉันเป็นน้องสาวในตำรวจสันติบาลนะคะ งั้นเราขับรถคนละคันผมจะเอาไอ้หมอนี่ไปบ้านคุณตกลงค่ะ รถทั้งสองคันแล่นตามกันมาจนถึงซอยโชคชัยซุปเปอร์ไฮเวย์แล้วเลี้ยวเข้าบ้านสมบัติแบกไอ้บีขึ้นไปบนห้องนั่งเล่นจันทราจัดการแก้ไขจนฝืนมันตีหน้าเลิกลักเพราะไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน หรือเป็นใครสมบัติตั้งคำถามแรกไอ้บีปิดปากสนิท พี่กฤษอยู่ที่ไหนจันทราถามบ้างไอ้บีชำเลืองมองดูปืนเล็กที่อยู่ในมือเธอก่อนตอบ ผมไม่ทราบแล้วกุญแจรถมาได้ยังไง มันนิ่งเงียบสมบัติพูดอีก ผู้หญิงคนนี้เป็นน้องสาวสารวัตรคมกฤษและอัวเป็นเพื่อนเราไม่ใช่ตำรวจอย่าตกใจพูดความจริงกันดีกว่าผมไม่รู้อย่าดื้อด้านเดี๋ยวเจ็บตัวนะไอ้บีนิ่งตามเคยอยากพูดกับฉัน2 ต่อ 2ไหมล่ะจันทราแนะมันพยักหน้าสมบัติเลยเดินออกจากห้อง คุณเป็นน้องสาวสารวัตรคมกฤษจริงเหรอครับ แพทย์หญิงจันทราสรพันธ์คือชื่อฉันแต่เรียกสั้นๆว่านิดมีอะไรเกิดขึ้นกับพี่ฉันเหรอ ท่านกำลังปฏิบัติหน้าที่ครับ อยู่ที่ไหน ผมบอกไม่ได้ แล้วทำไมทิ้งรถไว้ที่นั่น ผมพูดไม่ได้อีก เธอจ้องหน้าไอ้บีเขม็งเอ๊ยยังไงกัน ถ้าผมพูดก็กลายเป็นคนทรยศเจ้านาย ใครเป็นนายเธอ พี่ไกล จันทราเม้มริมฝีปากแน่น คุณไกลอัครเดชาใช่ไหมไอ้บีพยักหน้าเธอถามต่อเขาอยู่ที่เดียวกันทั้งสองคนเหรอ ใช่ครับ กำลังทำอะไรกันอยู่ ผมขออนุญาตไม่ตอบนะครับ ใครใช้เธอมาเอารถ เฮียไกลครับ จะเอาไปไหน บอกไม่ได้ครับ จันทรานิ่งอึ้งไปครู่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันขอเวลาให้ฉันพิสูจน์หน่อยถ้าได้ความว่าพี่กฤษกำลังทำงานอย่างที่เธอบอกฉันจะให้เธอเอารถไป คุณจะพิสูจน์ยังไง เอาเถอะน่ารอเดี๋ยว กล่าวจบจันทราก็ตะโกนเรียกสมบัติเข้ามาเฝ้าไอ้บีแทนแล้วเธอก็เดินขึ้นบันไดไปชั้นบนโทรศัพท์เครื่องนั้นตั้งอยู่บนโต๊ะเล็กข้างเตียงนอนจันทรายกหูขึ้นแล้วหมุนตัวเลขที่ต้องการ เสียงเรียกดังอยู่นานกว่าจะมีคนมารับ ที่ในบ้านคุณชอน คุณกำจัดใช่ไหมเธอกรอกเสียงลงไป ผมกำลังพูดครับนั่นใครครับ จันทราค่ะ เอาสวัสดีคุณนิดมีธุระอะไรครับ ทำไมนอนแต่หัวค่ำคะ รอรับข่าวจากไอ้กฤษครับ เดี๋ยวนี้เขาอยู่ไหนคะ <laughs> บ้านหลังหนึ่งคุณนิดอยากรู้ไปทำไม ผู้หญิงเหรอคะ ไม่ใช่ ราชการต่างหากครับ แล้วทำไมไม่เอารถไปด้วย สงสัยอะไรนักหนา ก็พบรถมัสแตงจอดอยู่ที่ลาดดำเนินหน้าสีดาเธอพูดห้วนๆแล้วไงครับ มีคนแอบมาขโมย ใครฉันลากคอมาที่บ้านแล้วล่ะอยากพบไหมล่ะ ชื่ออะไร มันไม่ยอมบอกกำจัดซักด้วยความสนใจ ถามมันหรือเปล่าใครใช้ให้มาเอา คุณไกลอัครเดชา <laughs> นี่แหละคือข่าวที่ผมรอฟังอยู่รีบปล่อยไอ้บีไปเดี๋ยวนี้เลยนะก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปมีใครรู้เรื่องบ้าง จันทาหน้าตาตื่นคุณสมบัติเพื่อนฉันเป็นคนจับตัวมา สมบัติไหน ก็วันนั้นที่พบกันใน Fork and Spoon ตายโหงเขารู้อะไรบ้าง ยังไม่รู้เลยค่ะ พยายามหาทางออกให้ดีที่สุดอย่าให้รู้ว่าไอ้กฤษกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนนะ <laughs> ฉันเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ ดีแล้วรีบจัดการด่วนที่สุดและอย่าบอกใครว่าคุณติดต่อมาที่ผมนะ ค่ะ จันทราวางหูโทรศัพท์แล้วกระวีกระวาดลงข้างล่างได้ยินเสียงสมบัติกำลังขู่เฉลยของเธอด้วยคำถามหลายประโยคแต่อีกฝ่ายหนึ่งเงียบกริบไม่ยอมปริปากพูดอะไรออกมาเธอนึกชมความใจแข็งของไอ้บีอยู่ในใจ เรียบร้อยแล้วจันทราเดินเข้าไปในห้องพี่กฤษสั่งให้คุณคนนี้ส่งรถไปรับเร็วที่สุดเราเข้าใจผิดหมดเลย สมบัติหลีตาอมยิ้มแล้วควักกุญแจรถออกจากกระเป๋ากางเกงส่งให้ไอ้บีก่อนถาม คุณมีอะไรจะพูดกับมิสเตอร์คนนี้อีกไหมเธอพยักหน้าจะสั่งเสียความลับไปถึงพี่กฤษขอโทษนะคะขอเวลานอกสัก5 นาที สมบัติเดินผิวปากออกจากห้องลงบันไดมุ่งหน้าไปทางโรงรถจันทราเปิดกระเป๋าถือหยิบเงินจำนวนหนึ่งส่งให้ไอ้บี ช่วยดูแลพี่กิจให้ดีที่สุดแล้วเล่าความจริงให้เขาฟังเธอตอบคำถามเพื่อนฉันบ้างหรือเปล่าไอ้บีสั่นหัว ต่อให้เอาช้างมากระทืบผมก็ไม่พูดครับแล้วทำไมถึงยอมบอกฉันเรื่องเป็นลูกน้องคนชื่อไกล มันชี้ไปที่รูปถ่ายแต่งเครื่องแบบเต็มตัวที่แขวนอยู่บนผนังตึก เพราะผมเชื่อว่ากำลังพูดอยู่กับน้องสาวสารวัตรคมกฤษนะสิ จันทราอมยิ้มใช่ถ้าเธอไม่เอ่ยถึงคุณไกลเห็นลำบากแน่เพราะฉันเตรียมส่งเธอให้ตำรวจอยู่แล้วไอ้บีทำคอยนผมต้องเข้าลาดยาวอีกก็เท่านั้นเคยผ่านมาแล้วกี่ปีจ๊ะ7พอดีไม่ขาดไม่เกินครับรู้จักขุนไกลในนั้นเหรอเฮียไกลติดคุกใหญ่ผมยังไม่เคยเข้าครับเรารู้จักกันได้ยังไง มันตัดสินใจก่อนตอบ เฮียจุนลูกพี่ผมมีคนพามาสมัครงานครับ <laughs> เรื่องของพวกเธอน่าสนใจฉันอยากคุยอีกแต่เวลามีไม่พอรีบไปพบพี่กฤษเร็วที่สุดเลยขับรถระวังหน่อยนะอย่าให้เสียงาน ไอ้บีลุกออกจากห้องสวนกับสมบัติตรงหน้าประตูจันทรายิ้มต้อนรับไปไหนต่อกันดีคะ ทุกแห่งที่มีดวงจันทร์เคียงข้างครับเธอค้อนจีบซะให้อิ่มนะจะได้ไม่ต้องเปลืองข้าว เสียงรถมัสแตงถอยออกจากโรงรถจันทราชะโงกดูทางหน้าต่างแต่เธอไม่มีโอกาสเห็นกล่องสีดำที่ติดอยู่กับถังน้ำมันใต้ท้องรถด้วยแรงดึงดูดของแม่เหล็กและน้ำใสๆที่กำลังไหลหยดลงมาที่พื้นเป็นระยะน้ำทุกหยดนั้นถ้ามองด้วยตาเปล่าก็เหมือนน้ำมันเบนซินธรรมดาและแห้งเร็วแต่ถ้าถูกแสงอุลตราไวโอเลตจากโคมไฟพิเศษที่ติดอยู่หน้ารถของสมบัติส่องแล้วล่ะก็จะเห็นเป็นแสงเรืองเหมือนหิ่งห้อยไปตลอดทางจนถึงจุดหมายแหล่งสุดท้ายที่รถมัสแตงเข้าจอดดังนั้นสมบัติจึงไม่ยี่หละต่อการพาจันทราเที่ยวเตร่ในคืนนี้เพราะเมื่อกลับมาส่งเธอแล้วเขาก็สามารถรู้เส้นทางมัสแตงได้ทันทีว่าไปที่ไหนเข้าบ้านใครเมื่อเขาเปิดแสงอุลตราไวโอเลตส่องดูตามถนน 5 ทุ่มกว่ายังไม่ดึกเกินไปนักที่หนุ่มสาวจะย้อนกลับมาที่สีดาไนท์คลับอีกครั้งหนึ่งสมบัติเลือกโต๊ะริมสุดห่างจากฟลอร์และอยู่ในมุมมืดท่ามกลางควันบุหรี่และเสียงแก้วเหล้ากระทบกัน ทำไมเลือกมาที่นี่คะจันทราถามพร้อมวางถ้วยชินซาโน่ลงบนโต๊ะ ก็เพราะเราตั้งใจมาตั้งแต่ต้นไงครับไม่มีเหตุผลอื่นเหรอเขายิ้มก็ถ้าจะมีก็เพราะคุณนิดนี่แหละครับทำไมคะนางสีดาของพระราม <laughs> ไม่เอาขี้เกียจไปอยู่กับยักษ์ในลงกาเจ้าประคุณขอให้เป็นอย่างนั้นจริงเถอะนะพระรามจะได้ไม่ต้องออกแรงใครคือพระรามคะเธอตีหน้าตายถามนี่คุณนิดไม่รู้จริงเหรอไม่เห็นมีใครบอกนี่คะถ้าผมสมัครมีลูกน้องดิงเหรอคะสมบัติสะดุ้งเฮือกรีบยกแก้ววิสกี้ขึ้นดื่ม ไม่มีทศกัณฐ์ก็ไม่จำเป็นต้องมีลิงนี่ครับใครบอกคุณหาลิงเตรียมไว้เยอะๆดีกว่าเพราะมียักษ์หลายตัวนะคะสำคัญอยู่ที่ใจสีดาว่าเผื่อแผ่ให้กับใครเท่านั้นยังไม่เคยคิดเลยค่ะตัดสินใจสักทีสิครับยังไม่ถึงเวลาค่ะสมบัติตีหน้าเจียมเจียมงั้นพระรามก็ต้องเก๊กซิมไปก่อนงั้นละมั้งคะจะไม่ให้ความหวังสักนิดเหรอครับคุณเป็นผู้ชายที่ฉันให้ความสนิทสนมมากที่สุดแล้วค่ะ เขายิ้มแป้นทำท่าจะเอื้อมไปจับมือจันทราแต่เธอรีบเลื่อนวางไว้บนตักเขาจึงทำหน้าแย่ๆก่อนกล่าว ขอตัวเข้าห้องน้ำสักครู่นะครับเชิญค่ะ สมบัติลุกจากโต๊ะเดินไปทางประตูเหลียวซ้ายแลขวาอยู่ครู่หนึ่งจึงออกไปข้างนอกบริกรหน้าประตูโค้งให้อย่างงาม น้องชายอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เขาถาม ก่อน3 ทุ่มครับผมรับใช้อะไรท่านได้บ้างครับสมบัติควักธนบัตรชนิด20 บาทออกจากซองแล้วยื่นให้ตรงหน้า ไม่ต้องส่งชิ้นส่วนหรือภาพเหมือนเพียงตอบคำถามอย่างเดียวเงิน20 บาทนี้จะเป็นของลือบริกรมองอย่างงงๆเต็มใจครับท่าน ระหว่างลือเฝ้าประตูเห็นรถมัสแตงสีน้ำเงินจอดตรงนั้นไหม เขานิ่งคิดอ๋อเห็นครับตอนกี่โมง 3 ทุ่มครึ่งเห็นจะได้ครับในรถมีกี่คนผมเห็นคนเดียวนะครับสมบัติพยักหน้าช้าๆรูปร่างยังไง สูงใหญ่ผิวคล้ำครับรู้จักไหมใครบริกรส่ายหน้าสมบัติถามต่อเขาเข้ามาเที่ยวหรือไงเปล่าครับพอก้าวลงจากรถก็มีชาย3 คนกรูเข้าไปหาจากนั้นไม่ทราบพากันไปทางไหนผมมัวแต่ซื้อเรียงเบอร์จากเด็กครับอีกนานไหมกว่ามัสแตงคันนั้นจะออกจากที่นี่โอ้ตอนนั้นไม่ทันสังเกตครับขอบใจมากเก็บเงินใส่กระเป๋าซะแล้วปิดปากเงียบไม่ต้องพูดอะไรอีก บริกรยิ้มแต้ยกมือไหว้อย่างนอบน้อมสมบัติกลับเข้าข้างในตามเดิม